ครับผมอินดี้คอมโบวันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลย เอาโทรศัพท์เอ้ยเขาเอาเลยเอากล้องใหญ่ไม่ทัน กว่าคลิปนี้จะลงพวกเราน่าจะไปแข่งกลับมาแล้วนะครับนะก็เป็นแผนของเราเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคู่แข่งเราก็ต้องเก็บเป็นความลับนิดนึงจริงๆมีการเปลี่ยนแผนนะครับผมจากที่เรามีแผนจะใช้เพลงอะไรแข่งนะ
เพลงสาวบางโพ
เพลงสาวบางโพแข่งปรากฏว่าผู้ไม่มันว่ะวงเรามันต้องแนวอะไรที่แบบโจ๊ะพึมๆหน่อย แนวบ้าๆบอๆหน่อยขอเปิดแฟลชแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะหรือโจ๊ะโจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เรียกแจ๊ะแจ๊ะเอ้ยเจ๊โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไม่เข้าใช่ไหมต้องแจ๊ะแจ๊ะ ก็ มีคู่แข่งนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยที่แรกกะว่าจะโชว์แบบโชว์เหนือปรากฏว่าเราไม่เหนือครับผม <laughs> จะคอตตอเอา ก็เลยว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลงเอาเพลงมันๆดีกว่าไปเล่นนะครับนะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช้เพลง เอกลักษณ์ไทยเพลงช้าเป็นเอกลักษณ์ไทยเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มบทพิธีกรเข้าไป นะแล้วก็เป็นเพลงเร็วก็เปลี่ยนเป็นเยแลม นะตอนนี้ซ้อมกันเรียบร้อยครับทุกคน นะแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ นะวันนี้ทีมงานเราก็มาไม่ครบเว้ย หายไปใครหาย น้องมุกหายนะครับน้องมุกป่วยมาหลายวันแล้ว นะเหมือนจะมีมุกคนเดียวมุกป่วยส่วนไอ้นู่นตุยครับผม ตุยเย่ เอ้ยได้ตังค์แล้วจะหลับหนีเลย พ่อให้ตังค์มาทำอะไรเมื่อกี้นี่ นั่งวินกลับ นี่มันต้องแบบนี้เดี๋ยวไปดูสมาชิกทีมงานของเรานะครับ วันนี้น้องเอมมี่มา แล้วก็นักร้องหลักของเรานะครับน้องโอปอแล้วก็น้องออยอ แล้วก็ทีมแซกสาวสวยของเรา <laughs> ทีมแซกสาวสวย ฉายาทีมแซกกสต
ไม่ใช่
ทีมแซกกสตครับผมนี่พี่หนูดี ไอ้เกล เอาเหรอ
ทำไมเขาพี่หนูเป็นเกลไอ
แล้วก็ หัวหน้าเจเจ แล้วก็ไอ้พิมพ์ครับผม ฝั่งนี้มี ไอ้ฝอยครับผมอะไรเป็นไร หมดแรง ฝอยจริงๆฝอยรุ่งริ่งครับผม เอ้ยไม่ต้องซ่อนคนเขาเห็นหมดแล้วคนเขาเห็นเป็นแสนตอนนี้ ป่านนี้ได้แสนวิวไปแล้ว ไม่ได้ไม่อยากไม่ได้ไปโดนอะไรมาแผลนี้ไปโดนอะไรมาบอก FC เข้าไป รีดผ้าจริงๆต้องรีดเองแม่เขารีบ
เท่านี้นะรีดเอง
ขอดูหน่อยขอดูนิดเดียวนิดเดียวไม่ให้ FC ดูครูตัดออก
อันนี้เดียว
ครูตัดออก
นี่เดียว
โอ้โห กูตัดออก <laughs> เอ้ยอย่าไปบังคับขืนใจเขาไม่เอาไม่เอา <laughs> ดูดิรุ่งริ่งฝอยรุ่งริ่งครับผมน้องดีมแล้วก็พี่ดามาช่วยวันนี้อู่สบายหน่อยทีมคีย์บอร์ดไม่ต้องเบิร์ดกระโหลกทีมคีย์บอร์ดแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้กีตาร์เบสครับไอ้ก้าวไอ้เคน ฝั่งนี้ ทีมเครื่องบลัสเรานะครับ นำโดยท่านหัวหน้าปาล์ม น้องแยมลูกรักครับผมไอ้ซับไอ้สินครับผม ส่วนฝั่งนู้นก็ มีคนเถื่อนอยู่ 3-4 คนครับผม เจมอส ไอ้ดอมไอ้วินแล้วก็ไอ้ก้าวครับผม คนเถื่อนคนเถื่อน โคแนนคนเถื่อน
โคนึน
ครับ
ทำไมปีหนูไม่เห็นมีเพลงสนุกสนุกแบบนี้บ้างเลย
เอาก็มันประกวดไงมันทำเพื่อประกวด
มีแต่อะไรเศร้าๆอ่ะ
ไม่เอาจริงไหมครูออกแบบเพลงให้มันเข้ากับบุคลิกของคนเล่น <laughs> อย่างเพลงเปรตนี่ครูออกแบบเพื่อนักร้อง <laughs> เพลงเปรตนี่ออกแบบเพื่อนักร้องโดยเฉพาะเลย เปรตด้วยเอ้าบุญคุณแม่พ่อเฮ้ยอย่าเพิ่งกัดน้องบุญคุณแม่พ่อโชว์หน่อย3 4
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ เร็วเร็วเร็ว
โชว์
3 2 1
ไม่เอา
ได้โอ้โหอันนี้เผื่อใครไม่รู้อันนี้อดีตนักร้องประถมอินดี้วงลูกทุ่งประถมอินดี้นะครับ เราอุตส่าห์ไปคว้าเหรียญทองมาจากที่ไหนนะที่ไหนนะ ที่มีกุมารตัวหนึ่งมาตีกลองให้เรา โอ้ดาไม่ยอมร้อง ฝั่งนี้มีพี่สาวเรามาครับผมพี่แอมครับผมปิดเทอมยัง ยังเนาะวันนี้พี่แอมมาทำงานนะครับเพราะว่าสิ้นเดือนแล้ว นะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของพวกเขากันเดี๋ยวคุณหมูอาจจะตัดทิ้งบ้างนะครับเพราะว่าบางช่วงก็ ไม่เป็นตารับประทานครับผม <laughs> เดี๋ยวต้องตัดทิ้งบางช่วงนะครับเดี๋ยวได้ถ่ายยาวแต่ว่าตัดทิ้งบางช่วงนะอ่ะเดี๋ยวรันจากสคริปต์แรกเลยเฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายเต็มเนาะวันนี้เอาแค่เยแลมก่อน เอาแค่เยแลมก่อน ไป มันเลยเวลาแล้วเดี๋ยวผู้ปกครองรอ วันนี้ซ้อมวันนี้ฝึกไอ้เจ้ามือกีตาร์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกีตาร์มาตั้งนานแล้ววันนี้ก็เลยไปเข้มซึ่งมีกีตาร์มาเป็นชั่วโมงกว่านะครับทั้งวงก็เลยได้ฝึกกันน้อยนิดเดียว ปรับวงกันนิดเดียวนะเพราะพวกเราก็ซ้อมกันมานานแล้วนะครับซ้อมเพลงเข้ามือเน้นสนุก เน้นเพลงสนุกเอาป้ายเยแลมเอ้ยเริ่มจากตรกตกตึมปึมพึ่มมา มีปัญหาตรงมือคีย์บอร์ดต้องเปลี่ยนกันเอามาเริ่มจากขึ้นพิธีกรมาเลยไปก้าวไป และบทเพลงต่อไปจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ความสนุกสนานในแบบฉบับของปฐมอินดี้บทเพลงจากต้นฉบับของวงคันไถ สู่การนำมา cover ใหม่จนโด่งดังอีกครั้ง ผู้ที่จะมาขับร้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงในครั้งนี้คือน้อง เพชรใสใจดีและเด็กหญิงออย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญร่วมสนุกไปกับพวกเราในบทเพลงใหญ่แล่มค่ะ แต่
ผิวขาวตาคมสม
คุมจังหวะให้ได้คุมจังหวะให้ได้
เรากล่าวตอนย้อนไป อายุแกนั้นไหวปีพอดี พอทุ่มลงไปเอาเรียงไกล พอเรียงรายมามีลูกคอยดี ไม่ยังราตรี โซทีก็ออกมาที่นั่นรัง ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอดดัง
รู้จักจังหวะไหมเนี่ย
ฟังแกเล่าความหลังยังจำ สู้ทั้งทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนต้องออกมาเพลงเลงรายละครั้งหนึ่งด้วยจังหวะดีๆ และสายเอวก็มีสายที่ตัวที่แต่คือจะมีสไตล์ โอ้ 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 ละนา
ลงให้ตรงอย่าดีเล่อย่าดีเล่อย่าดีเล่แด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 
ยายลำแกเหลา ผมยาวสีขาวเกาใจ
กดแรงออกแรงหน่อยออกแรงกดคอร์ด
หมดเรี่ยวแร งเฝ้าเรามีลูกคอยนั่งตักที่เอาใจ
คอร์ดธรรมดาเล่นคอร์ดธรรมดาไม่ได้เล่นคอร์ดแตกคอร์ดแตกมา
เป็นอาชีพที่เราจะยอดโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาตั้งแต่
ไม่ตรงไม่ตรงช่องไม่ตรงช่อง
แล้วสะใจอยากจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง
ช่องอยู่นี่
ยายแหลมแกเหลา ผมยาวสีขาวเกาใจ หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพักที่เอาใจ เป็นอาชีพที่ จะอยากโตแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ พอลำวงสักเราสะใจเราไปที่พัทยาพัท
โอ้ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา อินดี้คอมโบก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ชม และพิธีกรก็ไม่เป็นอันพูดได้ยืนขำอยู่เลย <laughs> อันนี้ตรงนี้เราจะออกแบบให้เด็กๆเต้นแบบหลุดโลกไปเลยไม่ต้องสนใจใครนะ คืออยากเต้นเต้นไปเลยนะครับประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลาด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ แต่ โอ้ยเสียงก็ไม่เพิ่ม มึนนะวะ ดาตอนนี้ลูกน้องคุณมึนไปหมดแล้ว ไม่รู้จะหมุนอะไรก่อนดีจะโยกหรือจะกดดีเสียงก็ไม่เล่นพวกปีงงปุ๊กเปียกตุ๊กติ๊กกุ๊กคุย เอาปรับยังไงวางแผน <laughs> เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าน้องงงเฉยๆวันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราปรับเพลงเร็วเนาะ เพราะว่า2วันที่ผ่านมาเราปรับเพลงช้านะครับเพลงช้าก็อยู่ตัวแล้ววันนี้ยังไม่อยากโชว์ไปแล้วเปล่าหรอกไม่มีเวลา <laughs> เก่งเกิน โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวพวกเราจะซ้อมต่ออีกหน่อยนึงครับกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ